ดีสิลูก
คุณแม่หนูด้วยแม่เธอ
อ้าวจะไปแปะทองนี่ค่ะ วันนี้น้องเอจะมารีวิว นี่เจะหมีอะไรคะลูก
เจ้าหมีคุกปา
คุมามอนนี
สีกัน่
เจ้าหมีตัวนี้เขาบอกมันดังที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยซื้อมาเป็นฟิกเกอร์
มันต่างขึ้นเยอะ มันต่างเยอะอ่ะ
มันดังเลยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวมันจะหกหมดคือตัวนี้ค่ะเขาจะให้อุปกรณ์ในการประกอบมานะ แต่ว่า
หนึ่งสองสาม
ถ้าแม่จ๋ากับน้องย่าทำในวันนี้คงไม่เสร็จพอดีพ่อเขาประกอบไว้ให้ค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะชิ้นส่วนต่างๆมาแล้วเราก็จะมาแกะประกอบกันนะคะ ตัวนี้ถ้าใครที่เคยเล่นฟิกเกอร์จะรู้ว่า ค่อนข้างยากกว่าตัวอื่น <laughs> สำหรับเด็กๆนะ ถ้าคนโตก็โอเค สำหรับเด็กอะค่ะเอาน้องย่าโชว์ก่อนที่พ่อจ๋าประกอบไว้ให้
นี่ค่ะเป็น
และที่หนูทำลาย <laughs> แล้วที่พ่อจ๋าประกอบไว้ให้กับที่หนูทำลายไว้เป็นยังไงคะ
ทำยาย
ดูสิ <laughs> ทำลายอะไรย่าถามหนูให้โชว์ก่อนสิโชว์หมีก่อนสินะเดี๋ยวแม่โชว์ให้น้องย่าอีก10 ปีก็ไม่โชว์ นี่ที่น้องย่าทำลายไว้ค่ะย่าจมูกกับตาออกค่ะ นี่หูมันจะถอดได้นะเนี่ยอันนี้พ่อประกอบไปแล้วนี่ประกอบเสร็จแขนจะหมุนได้เขามีคู่มือให้นะคะ
จะ นี่ค่ะ
ขาวค่ะ นี่หางมันนะ
ผมไปมอน
นี่แก้มแดง ส่วนตาคิ้วพวกนี้ค่ะ ใช้สติกเกอร์แปะหมดเลยนะคะ เราต้องมาแปะเอง
ส่วนนี้ยายาตา คุณพ่อหนู
จะอะไรคะ ย่าไปแกะอีกแล้วค่ะ คือตัวเนี้ยประกอบแล้วไม่เสร็จสักทีเพราะน้องย่าแกะหมด นี่เป็นจมูกค่ะ จมูกเขาจะให้มาทั้งหมด
สติกเกอร์
4แบบด้วยกัน นี่จมูกมันนะคะ นี่
หนูสติกเกอร์ที่เป็นอีก
จมูกกับปาก ค่ะ ดูน้องย่าไปแกะอีกอันนึงอยู่ในมือนี่ ย่าก็จะแกะออก เขาก็จะให้มาติดเองค่ะ ให้สติกเกอร์มา
แต่มีท่อนพัง
ค่ะ เป็นท่อนๆ แต่น้องย่าตอนนี้ย่าแกะออกแล้ว มันก็จะแบบ มันก็ไม่ติดแล้วอะค่ะ ใส่เข้าไปแล้วค่ะ ตาหลุด ตรงตาเขาก็จะให้สติกเกอร์มาแปะนะคะค่ะ ค่ะ ตาลึกมาก นี่ มันก็น่ารักดีนะคะ เนี่ย หมุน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 เนี่ยนะ ออกกำลังกายลูก คุมามอนออกกำลังกาย ย่าดูดิ นี่คุมามอนออกกำลังกาย <laughs> ย่าไม่สนใจ ย่าทำจมูก นี่ก็จะมีตามาเนี่ยทั้งหมดหลายคู่พอสมควรเนี่ย นี่คือตาทั้งหมดเลยที่ให้เราติดสติกเกอร์นะคะ
เป็นตาเหมือนกัน
ไหนน้องย่าทำตัวไหนอยู่คะ
นี่มือ
แล้วย่าถอดจมูก คือจมูกนี่มันจะใส่ได้ด้วยนี่ไง จะมีจมูกมาให้ด้วย จมูกเล็กๆนะคะ ย่าก็ถอดออกหมดแล้วแหละ เรื่องของเรื่องนี่ไง นี่ไงให้ประกอบตรงจมูกนะคะ ย่ารู้เรื่องไหม นี่ น่ารักดีอ่ะ น้องย่า นี่หูมันก็จะหลุดนะเนี่ย
คุณแม่คุณแม่คุณแม่
อะไรคะลูก
บู
อุ้ยวูวูวูนี่ใครที่เป็นนักสะสมได้ตัวนี้กันหรือยังคะ น่ารักมากเลยอันนี้พาเขา bye bye กันเร็ว bye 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 bye
มาเค้ก
อ้าวแขนหลุดแล้วยาย่าแม่บอกว่าอย่าไปทำแรงน่ะหลุดหมดแล้วค่ะ bye bye แล้วค่ะวันนี้ค่ะ